วันนี้กินข้าวกับอะไรคะคุณต้อม
กินกับแฟนครับ
กับข้าวค่ะ
กินกับแกงปลาใส่หน่อไม้ส้ม <laughs> เขาว่าอย่างไร
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นิลุย ชาแนล นะคะ วันนี้นะคะเราก็ตื่นนอนแล้วนะคะ เรากำลังจะมากินข้าวเพื่อที่จะไปวันนี้มีสอบนะคะ วันนี้กินข้าวกับอะไรคะคุณต้อม
กินกับแฟนครับ
กับข้าวค่ะ
กินกับอัน
บอกให้
กินกับแกงปลาใส่หน่อไม้ส้ม <laughs> เขาว่าอย่างไรเขาว่าอย่างไร
กินข้าวเจ้าก็ต้องเว้าไทยเด้อมื้อนี้
แกงปลาใส่ หน่อไม้ดองบ่
เออ ได้เมียคนไทยแบบใดเว้าภาษาไทยบ่รู้จักภาษา
แกงแกงปลาใส่หน่อไม้ดอง แล้วก็แกงฟักทอง เอ้ยบ่แม่นแกงฟักทอง มีหยังเหมือนบักฟักเอิ้นหยังฟักบ่คือฟักเอิ้นฟักกันบ่แกงฟักใส่หมู
อืม
เอิ้นหยัง
แกงกะทิ
แกงพะเนแกงกะทิ <laughs> มาพี่น้องมา มาพี่
วันนี้กินข้าวเจ้าก็เลยเว้าไทยนะคะ ข้าวเจ้าพะวะ ข้าวสวย อืม
หยัง
น้ำมะนาวเรื่องกินยาก่อนอาหาร
กินโอ้ยเพื่อนยาขอมาหันมาคะแนนนะ ยาก่อนเถอะ
ถ้าบ่กินจะเป็นกรดไหลย้อนไง
นี่ก็เอิ่นยาหอมพร้อมอาหารค่ะ
อืม อืมลืมเนาะ
กดข้าวไปก่อน เดี๋ยวลืมกิน แตงโม ค่ะ
บายมันนี่มีของหวานนำ
ข่อยผ้าเอาหันเด่น
ของหวานก็กินพร้อมเขา
อ๋อแต่อยากกินความพร้อมเขาอยู่ ก็อยากกินยาก่อนอาหารบ่ อ๋อคือเว้าไทยล่ะ
อ๋อ ของหวานทำไมกินพร้อมข้าว
อ๋อกินเลย พระก็กินเหมือนกันแหละ
พาไปกินที่หลังเด้อ ขอบคุณค่ะคุณพี่หญิง
อ่าน้ำมันน้อยอาจจะ
อ๋อ
ป่วยหรือป่วย
อ๋อก็เว้าไทยเหมือนกันนะ
<laughs> เอาเราก็กินข้าวเจ้าเหมือนกันเมื่อเช้า
กินข้าวเจ้าไง นั่นเห็นไหม
อ๋อ แสดงว่าไปแอบฟังอยู่ก่อนเข้ามาเนี่ย
<laughs> ว่าว่ะ ว่าแอบฟังเนี่ยรู้กันยัง
โอ้ยปวดกกลิ้นไม่เอาแล้ว เอา
<laughs> โอ้ยอืม
ขี้เกียจเว้าไทยแล้วจะเว้าไทยคนเดียวเด้อคนจะเว้าลาวได้บันคนคนเดียวล่ะ โอ้หอนเนาะ
วันนี้ที่คาเฟ่นาริตะร้านครัวคาเฟ่เปิดวันแรกนะคะ เชฟเอเล่ค่ะ ตุงหนิงไปชิมหรือยัง
อร่อยมากค่ะ หมดกล่อง
อ๋อ
เอา
กะเพราหมูกรอบแล้วเฮ็ดใหม่เลยแบบกรอบ
บังปากบังปากบังปาก
แบบจึ้งจึ้งมาก
เออว่าสิไปสั่งอยู่ลืม
จึ้งมาก
คิวยาวบ่
ไม่ยาวสั่งไว้เลย เดี๋ยวค่อยเชฟเสร็จแล้วเชฟก็จะโทรหาเราเองว่ามารับข้าว
เที่ยงแล้วกันบ่
แล้วเฮ็ดน้ำซุปไปพร้อมแบบเลิศแบบจึ้ง
สั่งนั่งกินที่คาเฟ่ก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นั่งสบายใส่กล่องอย่างเดียว
ฮะ
มันมีจานมีอย่างอยู่แต่สิเอาคืนคาเฟ่ เอาลูกค้ามา เพราะว่าส่วนมากเด็กหน่อยสอบง่ายเหมือนเขาเจ้าก็สั่งลงไปกินตารางสินะ
เชฟเอเล่
สมค่ะ
ง่วงมากใส่เจ็บ
จืด
กินของเจ้าแล้วข้าวเหนียวอ่ะ
คุณยาวมากินข้าว
เดี๋ยวมัน
วันนี้ต้องเว้าไทยเพราะว่ากินข้าวเจ้า
อืมกินทั้งสองอย่างเลย อะไรเกาะ อะไรเกาะ
ใส่สูตรบ่
เจ้าเสียอะไรก่อเห็นยัง
อ๋อ อะไรก็ข้าวเช้าเจ้าก็ก็ข้าวเหนียว
ข้าวเจ้า
อะไรเกาะ
ข้าวสวยจ้ะพ่อ
อืมข้าวสวย
เจ้าเนี่ย ปวดกกลิ้น
ข้าวเจ้า
มีสองอาหารอาหารไทยอาหารลาวเนาะเรากินทั้งสองอย่างเลยตัว
จะบอกเงี้ยฟังบ่รู้เรื่อง
อันนี้ อันนี้กินแกงกะทิข้าวเจ้าข้าวเหนียวกินกับ ส้มอันนี้
ก็ใส่สม
เอานี้ละ
ทอดปลาหมึกก็ทอดปลาวงใส่สม
ฟังเรื่องอะไรเรื่องขามหลัง
ค่ะว่ามัน
เห็นสมเห็นสมบักม่วงเป็นสมแต่เลยคิดว่าเป็นสมรส
คุณยายก็เซ็กซี่นะคะ
อ่ะ
ก็ได้อันนี้เอาไปอันคุณได้เด้อนี่เอาไปยืมเข้ามา
จ้ะ
ก็ได้เอาไปเรียน
ห้องผู้ใดน่ะ
เอามาแต่พุ่นล่ะหมองเขาเย็บ
อร่อยค่ะ
ไปยืมน้ำอันนี้คิม
วันนี้จะไปชิมอาหาร อ่า ครัวใหม่
อ๋อ ก็เปิดยังอ่ะ
อืม
ก็บ่เราเอาไป
มันเล่นเองมันก็เลยเปิด ปีตัวเล่นมันอยู่แบบมันหนาจอนซื่อๆวันนี้จะไปชิมอาหารครัวใหม่นะคะ ตอนบ่ายๆที่ ครัวเอเล่
แกง
นั่งเฮ็ดก็ขอขายหันบ่
แกง ที่เจอ บาง
ช่วงช่วงก่อนจะเปิดวงนี่แม่นบ่
เดือนเดียวนี่ละ
เอาเฮ็ดกินเฮ็ดกินแซ่บ
เฮ็ดรอเชฟไหม
เฮ็ดกินแซ่บเด้อ
เพราะว่าร้านอาหารจักหน่อยกับเชฟกับเขา ทำรอ
เย็นเย็นยังไม่กินแซ่บ แซ่บทุกสิ่งอย่าง
มากินข้าวที่นาริตะคาเฟ่ได้นะคะ
เชฟลุยคือบ่ไปซั่น
แต่เป็นอาหารจานเดียวนะ พวกสุกี้ พวกผัดไทย พวก ข้าวราดแกง ไม่มียำไม่มีตำนะคะ
พวกคุณเฟิร์นเนี่ยคือบ่เฮ็ดนั่นตำ
อืม
ตอนกิน
เฟิร์นจำเต้น
อ๋อ
ปลาวงตัวนี้อร่อยเนาะ
อะไรก็สั่ง
มันบาง มันบางมันทอดกรอบง่าย แล้วมันไม่มีกลิ่นด้วย อร่อยค่ะ
ให้อะไรห้าสิบอ่ะ
ขอบคุณแม่กัน
เพื่อขายไปเลยซื้อมาส่ง
บอมันซื้อมาให้ซื้อ
เอา ทำไมต้องเห็ดส่งให้ขายก็ไม่ให้หลายเท่าไหร่ ร้านเราขายเองอ่ะ
อร่อยค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เอาหันบ่
วันนี้จะไปสอบนะครับพี่น้องค่ะ รอดูการสอบของเราได้เลยนะคะ
อ๋อ อาหารมากโอ้ยอาหารหวานหวานของหวานเอาไป